ท่านผู้ชมค่ะตอนนี้เราจะไปปั่นรถถีบเอ้ยแล้วเราจะไปอะไรวะ
แล้วใครจะเป็นคน
ทางนู้นกันนะครับ
แล้วใครจะซ้อนโฟกัส
เออเข้าปั้นแล้วกันไม่เอาครับ เอาคุกฟิกก่อน
มา ไปดีๆครับ ไป ไปดีๆไปดีๆไปดีๆขี่ดีๆหน่อยเดี๋ยวตาย
ก็มันไม่รู้มันจะตายไหมคือจะถือปืน
เราเอง
ปืนนี่โคตรเจ็บเลยนะเว้ย ปืนพันเนี้ยต้องเก็บรักษาไว้ดี
ครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นพุ่มไม้ของบ้านป้าหน่อย
ๆไปรอบเดียวนะเออไปรอบเดียวไปรอบเดียวเราจะไปเยี่ยมอุ้ยเขา
แล้ววันนี้โฟกัสกินข้าวกับอะไรครับ
ยังไม่ได้กินเลยเนี่ย
แล้ววันนี้โฟกัสแปรงฟันแล้วยังครับ
แปรงแล้วเนี่ย
แล้วเขาปั้นแปรงฟันได้ยังครับ
แปรงละโคตรเจ็บ
โอ้ตอนนี้เป็นบ้านร้างนะครับ มีผีอยู่ตลอด
ล้างมันปางเหรอมีคนอยู่นะเนี่ย
ไม่มี
ไม่มีเหรอ
อืม
สมัยเมื่อก่อนยังมีเลย
ก็เขาย้ายแล้ว
ย้ายไปอยู่ไหน
ไม่รู้ป่าไม่แรง
ไปไป
ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นกำแพงเมืองจีนนะครับ
ทุย
โอ้ สนุกมาก เร็วมากนะครับ ว้าว ลมเย็นมาก โอ้ยระวังรถน้ำนะครับ โอ้รถน้ำด้วยครับ
เราจอดจอดตรงนี้
นะครับ อันนี้คือบ้านลุงบิงนะครับวอโซสวยมากเลย แล้วคุณโฟกัสตรงนี้ครับ อือหือ
ไปไปกันต่อ
ครับ เอาคุณถือครับ
เอาได้แล้วนะ
แล้วครับตรงนี้ครับ
อะไรมันจะกำให้
ไปกันเลย
ไปต่อไปใครจะซ้อน
เรา
ไป โอ้โห ดูนั่นนะครับ
เอา
โอ้โห ดู
บ้านหลังใหญ่ขึ้นไปข้างบนนี้ครับ
เอาเจออุ้ยไม่อยู่
แล้วเราขึ้นไปข้างบนนี้นะครับ
เงี้ย
มันสูงมาก
อุ้ยไม่อยู่
เราไปดูวิวกันอยู่อยู่อยู่ครับ
ไปดูวิวกัน
ไม่ต้องสูงเกือบไม่ต้องสูงใส่เท้าขึ้นไป โอ้โหสูงมากกว่าจะถึงเหนื่อย
มันไม่ใช่บ้านกูนะเว้ย
โอ้โหวันนี้นี่
เป็นไงบ้างครับคุณ งาขึ้นมาก่อน
เห็นวิวแล้วครับ
โอ้โห ลงถ้ากล้องตกไปนี่กูโอ้ต้องรับผิดชอบ
แล้วก็โอ้ดูเครื่องบรรเลงเพลงดูรถอะไรรถรถรถครับ
ตาเราไปต่อ มันคันคันอ่ะ ว่าไหมมันชักกันคันตีนอ่ะ
อืม
เพราะเราอยู่ที่นี่อ่ะ
ตรงนี้บนนี้สูงเลยกำลังจะลงไปเดี๋ยวเรากลับมา
พี่เชื่อพี่เชื่อ
ผมกำลังจะลงไปครับนี่นี่ครับ นี่ครับ เรากำลังลงบันไดครับ โอ๊ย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 
ไปบ้านเรากัน ไปไปบ้านเรา
ดูเขาปั้นสิครับ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ ขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ
รู้สึกน่ากลัวมากเลยครับ ตัวสั่น
แล้วนั่นใครครับ
มาเร็ว
อ๋อ
นั่นใครก็ไม่รู้ ช่างแม่งอะ
แล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างครับคุณโฟกัส
มึงระวังนะเว้ย กูถ่ายจะลง YouTube นะเว้ย ไปแล้ว
เราจะ รีบๆไปเลยนะครับ
โอ้ย เฮ้ย ลง ลงแป๊บ ลงแป๊บ มันเจ็บ
เจ็บนะครับโฟกัส
มันไม่เจ็บอะไร มันเจ็บไข่แล้วอะ
เดี๋ยว ให้เราขึ้นด้วย
ดูกล้อง ดูกล้อง ดูกล้อง
ตอนนี้ครับผมเสียว โอ้ คุณข้าวปั้นกำลังวิ่ง
ไม่จับเชือกเลยอะ ไอ้เหี้ย
เออ เกือบตาย
ลงดีกว่า
เฮ้ยครับ เราก็หันคุณโฟกัสถีบเลยครับ แล้วก็ไป
ปล่อยมือเว้ย ไป เหี้ย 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 มาเลยดีครับตากล้อง
อยู่คุณต่อ ปิดเลยไหม